เสียหายเลย อย่าให้มันเกิดมันมีแก่ตัว ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ สำนึกลึกว่าเราเป็นพระ บ่มันเป็นพระหย่อนห่มเหลืองโกนผม มันเป็นพระหย่อนข่มหูเมือหย่อนข่มเสือ ด้วยความมั่นใจ มั่นใจต่อสิ่งใดสิ่งนั้นละจะให้ผล เรามามั่นใจว่าเราจะเป็นพระแต่ไม่เป็นพระจริงพระแท้ อย่าว่าเป็นพระแว่ไปทั่วที่ พระหลอกพระล่วงพระล่วงกระเป๋า พระบ่จริง พระเล่นพระเที่ยว บ่เลี้ยวเบิ่งเหตุเบิ่งข้องบ่มองเบิ่งชีวิตจิตใจของตน เกิดมานี่จักปีจักเดือนจะได้มาเป็นพระ บ่แม่นว่าเกิดมาเลยจะได้เป็นพระโดด มาห่มผ้าเขานี่เป็นห่มเพื่อหยัง ห่มเพื่อละความเสียหาย ห่มเพื่อละอายแก่บาป ห่มเพื่อใกล้ห่มเพื่อใส่หนี้สินพระแก้ว บ่แม่นห่มมาลับตานั่งใส่พระเขาเขาซื่อๆห่มมาแล้วให้ชื่อว่าเราเป็นพระ ก่อนมันจะเป็นพระเกิดจากอุปชฌาย์อาจารย์ เมื่อเป็นพระก่อนมันจะเป็นพระวิเศษพระดีเราหูเมื่อเราเอง ที่แรกมันต้องเกิดจากอุปชฌาย์อาจารย์ ที่แรกอีหลีมันเกิดจากพระแก้วสององค์ ที่แรกอีหลี เกิดจากพระสององค์ ที่สองเมื่อเรามาหูเมื่อเสื้อเราเราจึงหันมาเสื้อพระสงฆ์ มีอุปชฌาย์อาจารย์ เราทุกคนเกิดมา มีความหูเมื่อเชื่อว่าเราเป็นคนหรือว่าท่านหูจัก คันบ่หูจักว่าเราเป็นคนเมื่อใดก็แปลว่าเรา หูดับตาดับ บ่เห็นเจ้าของว่าเป็นคน เมื่อหูจักว่าเป็นคนแล้วมันรีบสร้างตัวตนให้ดีให้มีราคากว่า มีราคาสูงกว่าสิ่งอื่นๆว่าทองว่าเงินมีราคาสูง ยังบ่มีราคาสูงเท่าคำพูด จึงว่าคำพูดนั้นเป็นเอก ในโลกนี้ในบ่เลิศเท่าคำพูด ผู้จะหนีจากโลกได้ก็หัวเพื่ออะไรยินคำพูด เพราะหูมันได้รับเสียงก่อน แม่นตาบ่เห็นหูมันก็เลยยินเสียง แต่เสียงที่ดีมันเกิดบ่ค่อยได้ มันเกิดได้แต่ความเสียหาย เพราะเราบ่ละอายแก่บาป เราบ่หูเมื่อเชื่อว่าเราเป็นคน มีแต่ว่นอยากรวยเลยช่วยเสียชีวิตก็มี เพราะโทษอยากรวยเอง อยากรวยในทางที่บ่ประกอบ รวยในทางที่บ่ชอบธรรม รวยในทางที่บ่มีผู้ว่าดี คนก็บ่ว่าดีผีก็บ่ว่าดี รวยอย่างนั้นช่วยเสียชีวิต รวยบ่รักษาชีวิตคิดแต่อยากรวยอย่างเดียว ชีวิตเขาขาทิ่มก็เพราะอยากรวย อยากรวยในทางที่มันผิดใจคนก็บ่ดีผิดใจผีก็บ่ง่าย ผิดใจอ้ายน้องก็แตกยาวว่ายเหือนกัน หูเมื่อว่าเราเป็นคนแล้วให้รักษาตัวตนของไปให้ดี รักษาคำพูดในที่หนึ่ง ที่สองรักษาใจให้มันละเอียดที่สุด อย่าให้ใจบูดใจเน่า อย่าให้ใจเก่าใจเหม็นให้ใจว่าเห็นว่าเราเป็นคน ขันหูจักว่าเราเป็นคนเลยอย่าตำต้อยน้อยหนาในทางดี อย่าไปตำต้อยน้อยหนาในทางเสียหาย ความเสียหายนั่นทำมาแต่เมื่อเกิดเราบ่หูเมื่อว่ามันจะเป็นไพ่แก่ตนยังไง พูดออกไปเสียหายกระโบจะว่ามันจะเป็นไพ่แก่ตน ว่าจะได้พูด ดูก็สอบดูแต่ทางเสียหาย มีเครื่องติดต่อดูมาจากเมืองนอกเมืองนั้นเมืองนี้ข้าวนั่นข้าวนี้ แล้วบ่ดูเจ้าของบ่เห็นเจ้าของว่าเป็นคน ที่แรกมันต้องดูเจ้าของให้มันออกซะก่อน อ้าวกูเป็นคนจริงแน่ว่าซั่น ต่อไปอยากดูนี่ก็ต้องดูของจริง ของบ่จริงอย่าไปดูดูแล้วมันมี ไพ่แก่ตน มีความเสียหายแก่ตน คนนี่มันมีราคาสูงกว่าทุกอย่าง แต่เราบ่ระลึกว่าเราเป็นคนเวลาเราทำความเสียหาย ยังได้ปุ้นได้จี้ได้ฆ่าได้ตีกัน ก็เพราะโทษแห่งความเสียหาย ความเสียหายเกิดจากไสเกิดจากความอยากได้ ถ้าอยากได้มาแล้วบ่รู้จักกันฆ่ากัน ยังไปขโมยเขามาจังซี่ละ ก็บอกว่าตัวขโมยก็ว่าตัวได้ของหมูของหมาว่าได้ของได้ซื่อๆ เมื่อกรรมมันมาสนองนำท่านแล้ว ก็เป็นสิ่งเดือดร้อน คือสุนัขมันไล่สัตว์นั่นล่ะ ว่าสัตว์มันก็ว่ามันวิ่งเก่ง มันต้องตรงนี้ไปโดนบนหนึ่งพ่อให้ฆ่า ให้สุนัขกัดได้ ก็เป็นอาหารของสุนัข เราทุกคนอย่ายอมให้ความเสียหายมาก บังคับ โทษการบ้านการเมืองเขาตัดสินว่ามีเท่านั้นเท่านี้ โทษนั่งอยู่นี่เจ้าของขังเจ้าของอยู่นี่จะมือจะขังเป็นผล ขังที่หนึ่งขังอยู่น้ำลูกน้ำหลานขังที่สองขังอยู่ในความอยากได้ ขังที่สามขังอยู่ในความมวลซื่นตื่นเตะ คุกสามชั้นนี่ เจ้าของขังเจ้าของเอง เพิ่นจึงเอิ้นว่ากายวาจาใจ คุกสามชั้นนี่ตารางสามชั้นนี่ มันคุกตารางของที่ทางการเขาจัดตั้งไว้นะเขายังมีเวลาพักผ่อนเท่านั้นเดือนเท่านี้เดือนถ้าบ่มีก็ว่ามีเวลาตลอดชีวิต อย่างนั้นก็มีเวลาประหารชีวิต อันเล่าเนี่ยแต่ว่าตายเหมือนตาย แต่ยังจังว่าตายเพราะบ่ได้ทำดีให้เจ้าของ ความอยากได้มาบังคับทับถมเลยบ่เห็นเจ้าของเป็นคน เลยบ่มีเวลาทำดี นั่นจึงเรียกว่าบังคับเจ้าของ เหยียบย่ำเจ้าของ ทำลายเจ้าของ ตัวบ่รู้จักว่าเจ้าของทำลายได้ พอมันบ่ทันให้ผลเราเนี่ยก็สิบ่ทันรู้จัก คือผู้เล่นกับช้างนั่นละ เอาช้างมาเป็น อาชีพ ขึ้นเวลาเรามีอำนาจขึ้นขี่ข้อ บอกจังไดก็ได้ใส่จังไดก็ได้ เวลาช้างมันเกิดความโมโหมา มันเกิดขึ้นจนบ่ฮู้จักว่าคนมันก็ฆ่าคนทิ้ง คันมันฮู้จักว่าคนมันบ่ฆ่าดอก เวลามันมืดเข้ามาแล้วมันบ่ฮู้จักว่าคนมันจึงทำลายคนได้ที่แรกคนทำลายมันบังคับมัน ใส่จนบ่ฮู้จักพักบ่ให้จักให้อยู่ให้กิน จนว่ามันความโมโหเกิดเต็มตัวมัน จึงเรียกว่าช้างตกมัน คำว่าตกมันมันลาย มันลายที่สุดของช้าง นุ่งจึงสามารถทำลายให้คนได้ คนคือกันเมื่อมันตกมันมาแล้ว คู่รั้วผัวเมียยังฆ่ากันได้ ไปว่าแต่ช้างตกมันนะ พวกเรานั่งมือมันยังบ่ทันถึงเวลาตกมัน ความยังฆ่ากันบ่ได้มันยังมีความหักความหอมกันอยู่ ยังว่าอันไหนในโลกนี้ บ่เลิศประเสริฐเท่าความหักกับความเกลียด เกลียดก็มากรักก็มาก อย่าเอาดีให้แก่ตนเพียงทำโตแมงมีก็บ่ได้ ทำโตแมงวันน่ะมันหายากแล้วมันใหญ่นะ คนหนึ่งหนึ่งคิดว่าวันหนึ่งบ่ปีหนึ่งผ่านได้ กันใจมันเหี่ยวมันหุบมันวุ่นมันว่ายอยู่มันได้จิบายมาทานได้ แต่เจ้าของก็ยังบ่ยอมกิน คันมันวุ่นวายมาแล้ว จึงว่าความวุ่นวายความเสียหายความอยากได้หลายประจำตัวทุกคน ถ้าไผละลดปลดได้คนนั้นเป็นผู้ พ้นจาก ความทุกข์ พ้นจากความวุ่นวาย หูเมื่อว่าตัวเป็นคน เวลาได้มากก็เป็นบ้ากันบ้ายังบ้าน้ำใดน้ำมี บ่ตกลงปรงกัน เวลาทุกข์ก็วุ่นวายกันบ่มีหยังสิกิน กัดกันกินที่หั่น ไปว่าแต่หมากัดหมา คนกัดคนมันบ่มีบ่อนไว้ คนกัดคนบ่จักเล่นดาบกำปั้นบ่จักเตะจักถีบเขาซะติปืนเขาซะติคนกัดกัน หมากัดกันมันยังว่าใส่แต่แขวกับขาเท่านั้น ชนะบ่ชนะก็ไปไผไปมันเท่านั้น แม่นบ่ล่ะ เฮ้ยแม่นเพิ่นว่า น่าเกลียดไหมล่ะพูดอย่างนี้ น่าเกลียดไหมล่ะ โอ้ย ตดก็ยังหอมกว่านี้พอสิว่าอีกแล้ว เห็นบ่ล่ะ ปากมีจอวอเที่ยวป้อนอยู่บ่เศร้า ป้อนบ่เลือกแนว ผู้จักเป็ดจักไก่ตัวใหญ่ตัวน้อยคนเข้าปากคนเบิด จักหมูจักหมาบ่เลือก สร้างมางัวควายมันยังกินเป็นบางอย่างแนว ไอ้คนนี่บ่เลือก กันใหญ่เป็นปากสร้างจักสิห่างยังใส่ยังสิพอ ปากจ่อไว้ให้จอวอเท่านี้ก็บ่เหลือ ถ้าบ่เป็นจ่อใหญ่เป็นปากกว้างเลยโอ้ยบ่เหลือจักแนวกินกันโลด สู่มือก็ยังกินตับกินไตกันอยู่ แม่นบ่เรา กินในๆหดใส่อ่อนๆกันอยู่ แม่นบ่เรา แม่นบ่เรา ตัวใหญ่ก็กินตัวน้อยตัวน้อยก็เล่มดากตัวใหญ่อยู่จังซั่น เล่มบ่ได้ก็ผิดกันกัดกันติแต่ว่าแต่หมากัดกันบ่คนกัดกันน่ะบ่ว่า แม่นบ่เรา บ่ตอบเจ้าคน
แม่นเถอะ
ความประมาทความเมามั่วประจำตัวทุกคน บ่เลือกสันวรรณะบ่ว่าพระบ่ว่าคน บ่ว่าจนบ่ว่ามีบ่ว่าดีบ่ว่าชั่ว กันว่าขี้กลัวบ่มีราคาก็ยังได้เป็นลูกแหอยู่ คนบ่มีราคามันหายกว่าขี้กลัวก่อนหนึ่ง เอาทิ่มใส่ไฟฝังดินเท่านั้นคนบ่มีราคา คาทิ่มเท่านั้น แม่นบ่เรา <coughs> คันลูกบ่ดีว่าจะกูได้เลี้ยงแม่มันบ่หึงเพิ่นว่า คันพ่อออกปาก แม่ออกปากก็กูได้เลี้ยงพ่อมันบ่หึงเพิ่นว่าทอกันไปทอกันมามันขี้โตแล้วบ่มันขี้ผู้อื่น แม่นบ่แล้ว
หลวงปู่ครับ วิธีเจริญสติจะทำไง
เฮ้ยก็ทำเจ้าของน่ะติไปถามผู้อื่นเนี่ย เมื่อใจมันแล้วมันก็ได้ที่เท่านั้นแต่มันยังจะมันต่อสิ่งใด มันต่อสิ่งเราอยากได้นะสิ เราอยากได้ยังต้องถามเจ้าของเองที่ผู้อื่นจะรู้นะไหม ความเจริญอยู่ความอยากได้ ความเสียหายอยู่ในความเสียใจ ความได้มีใจเบิกบาน เหมือนว่าจะไม่ตายเนี่ย เวลาเสียมาเหมือนจะไม่ได้เนี่ย ร้องไห้เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น ทุกข์อะไรทุกข์เพราะอยากหน่อย ทุกข์เจ็บทุกข์ปวดเขายังมียารักษา ทุกข์อยากได้บ่มียารักษามีแต่เอาไปใส่ไฟ ทุกข์อยากได้เนี่ย ฝังดินเท่านั้น เมื่อท้อนทางสองบอนเนี่ย ความอยากได้จนให้เขาไปฝังดินจนให้เขาขาถิ่ม เห็นบอกคือเสียบุญไส้นะ ตัวอย่างนะ คืออย่างผู้อยู่โคราชนะ อยู่จังหวัดเลยก็เสียวิสิตนะ จนให้เขาขาทิม ก็เพราะความอยากได้บ่ได้ไปปุ่นไปกี้ไผ ตนทำลายตนเองให้เขาขาทิม นั่งอยู่นี่ มีแต่ให้ความเสียหายแล้วมาขามาบังคับ บ่ทันหูเมื่อว่าตัวทำความเสียหายดอก มีแต่อยากได้นะมาทับถมเลยบ่เห็นชีวิตเจ้าของ จนบ่ได้นอนจนบ่ได้กินมันบังคับอยู่ จนได้ผิดกันก็ย้อนความอยากได้ ด่าโคตรพ่อโคตรแม่กันก็ความอยากได้ กันสิไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่สิได้มาอยู่นำกันบ่ มีแต่หวานก็น้ำอ้อยน้ำผึ้งมันตกเวลาอยากได้กัน แม่นบ่เรา แม่นบ่เรา กันได้มาแล้วโอ้ยกูจะเป็นกูอิ่มโคตรอิ่มเสือมันก็ว่ากูอยากเห็นนอเห็นแนวมันไปว่า แม่นบ่เรา แม่นบ่เรา แนวยังสิกูสมมาได้ไปพ่อไปเห็นเพิ่นว่า กรรมเวรนี่แขนข้อทุกบัดยางไปที่ทางแหกฝ่านี้ได้ก็บ่มี ทำดีไว้ตายไปก็ได้พึ่ง ทำชั่วไว้ตายแล้วก็ซอยเวร <coughs> เกิดเป็นคน อย่าเอาบาปเข้าเนื้อเป็นเสือห่อโต อย่าไปโสดาด้วยความดีของคนอื่น เอาของผู้อื่นมาเว้ามาคุยกันบ่เขาเรื่อง เขาซัวเรื่องของเขาเขาดีเรื่องของตัวก็เรียกว่าจะเว้าเรื่องของตนให้มันดี มีราคามีปัญญานี้จากทุกข์ แล้วเว้าพื้นผู้นั้นเว้าพื้นผู้นี้ คือจังซัวเอาเหลือ แม่นบ่เรา บ่มีแนวเว้าก็เว้าพื้นลูกเขย เงยขึ้นมาก็เว้าพื้นลูกไผ่ ลูกขึ้นได้ก็ขึ้นมาหอยศอก บอกกอกใส่หัวหลานว่ามันยางบ่ไหวซะติ แม่นบ่เรา แม่นบ่เรา เฮ้ยจังซั่นล่ะ ที่มันแม่ใหญ่เพิ่นว่าใหญ่ละใหญ่แต่เนื้อแต่หนังคุณงามความดีศีลธรรมละบ่ใหญ่ ใหญ่แต่คำก้นลูกความคำก้นลูกไผ่ ก้นเจ้าของเหี่ยวบ่ดูเครือต้มบ่ง่วงบ่เก็กเถื่อ แม่นบ่เรา บ่เครือต้มบ่เครือต้มมันเหี่ยวบ่เรา เหี่ยวบ่เรา เพิ่นถือไก่เพิ่นถือ ยามาคำบ่ก้นลูกไผ่สิตรงๆพุ่นหรอกคนกูเลียวมันเครือต้ม มาสิแม่มัน แม่นบ่เรา จะมันล่าโอ้ยล่า
หลวงปู่เราควรปฏิบัติธรรมยังไงครับ
เพิ่นว่า ฮะ
ในตัวเราเนี่ยจะปฏิบัติธรรมยังไง
ฮะ
ตัวเราจะไปปฏิบัติธรรมอย่างไร
เอาก็ปฏิบัติตัวอันติ ตัวไม่เรียบร้อยเจ้าธรรมมาเกิดจากที่ไหนล่ะ รักษากายได้ก็กายเป็นธรรมสิ รักษาคำพูดได้คำพูดก็เป็นธรรมสิ รักษาใจได้แห้งเลิศประเสริฐไม่ได้มาเกิดในโลกสงสาร ไปนิพพานกับพระพุทธเจ้า พอได้มาเว้าซ้ำซี่ซ้ำส้นอย่างคืออาตมาเว้าเนี่ย อาตมาเว้ามันเว้าลวงเว้าเลยเว้าบ่เงยเบิ่งผู้ใดเนี่ย เว้าบ่เจียมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนี่ย แม่นบ่ล่ะ นั่นแล้วมนุษย์มันน่า บ่มีปัญญาสอนตัวให้แต่ผู้อื่นสอนโง่ที่สุดก็เป็นมนุษย์สลาดที่สุดก็เป็นมนุษย์ ดีที่สุดก็เป็นมนุษย์ชั่วที่สุดก็เป็นมนุษย์ แม่นบ่ล่ะ ทางสองเส้นนี่ไผสินำเส้นใดก็นำติ หาเรือไว้หลายลำแห่ทา มาเข้าไว้หลายมือแขกสิโฮม คือรู้ตนอายคนซ้ายผากทิน ความกินอย่าให้น้อยความปล่อยอย่าให้มี เต็มที่แล้วพร้อมโซ่เหลืองลา หาเขาไว้ยังสิได้เพิ่งบุญ
หัวใจธรรมคืออะไรครับ
เนี่ย
หัวใจธรรมครับความหมาย
หัวใจธรรมก็คือความมั่นคงนะที เรามั่นต่ออะไรก็ต้องนั่นแหละเป็นธรรม จะมั่นต่อบาปก็เป็นธรรมทางบาปนะที จะมั่นต่อบุญก็เป็นธรรมทางบุญนะที ท่านสอนว่ากุศลธรรมากุศลธรรมา สองบทนี้ท่านสอนให้บุคคลผู้นั่งฟังไม่ได้ไปสอนคนตาย คนตายแล้วบอกว่านิมนต์พระมามาติกา ไม่ใช่เพิ่นไม่ให้ไปมาดคนตายดอกมาดคนที่นั่งอยู่นี่ ถามว่าเจ้าจะไปไหนทางสองเส้นนี่ ไปกุศลาหรือไปอกุศลา อกุศลาทางบาป เส้นที่สามอภยากตาธรรมา ทางนี้ไม่เป็นบาปไม่เป็นบุญ ทางสามเส้นนี้ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอภยากตาธรรมา ท่านสวดเป็นบาลีเราไม่รู้ยังไม่ถามท่านมนท่านไปเสียน้ำส้มน้ำหวานเปล่าๆ ไม่ใช่เสียท่านนั้นยังเสียเงินเสียทองให้ท่านอีก ลงทุนแล้วไม่เอากำไร เป็นหวัดเป็นไอแล้วไม่เชื่อยา เหมือนแม่เฒ่าเห็นลูกเขยมีขี้แควหลายๆที่บอกมันไปล่างพยายามไม่อยากอาย อ้าบักเนี่ยมึงคือที่บไดิกินของหวานนี่เสือไปซื้ออ้อยกินไปก็ซะ ให้มันเงินมันตังไปหอมไปพ่อมั่นเพิ่มก่อนโอ้ย กูต้องกินนี่ละก่อนมันจึงแสบเจ็บแขวกินอ้อยซะ เลยไปกินมันเพิ่มสิ ได้กินแล้วบ่อ้อย มันหัวหากนี้ก็แห้งหลายกว่าเขา โอ้ยแม่เฒ่าสัตว์เสียมใส่ แขวมันซักเกเด หามือปานกูบอกมึงไปเอาตื่นเพิ่ม แม่นบ่แล้ว กูบอกให้ไปกินอ้อยซัวออกมึงไปตื่มเขากูเลยสัตว์เสียมเหียน แม่เฒ่าคนขี้ย่างคือที่เสียมขี้ย่างรถสัตว์เลย ซักเกเดเลยที่ แม่นบ่แล้ว คือเก
ทำบุญอย่างไรได้กุศลมากครับ
อ้าวก็ความมั่นใจก็ยังว่า น้อยก็ตามมากก็ตามถ้าขาดความมั่นใจเราไม่ได้ เพราะเชื่อไม่ถึง เชื่อไม่จริง น้อยก็ตามมากก็ตามขอให้มีความมั่นใจเชื่อ ศรัทธาคือความเชื่อในปารมี30 ทัศนี่ท่านยกว่าปารมีข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะศรัทธา ข้อที่สองคืออะไรคือศีล ถ้าไม่มีศรัทธาศีลก็เกิดไม่ได้ ศีลเป็นต้น ศรัทธาเป็นพื้นดิน เราจะมาปลูกได้ก็เพราะดินเรารับรองว่าปลูกอะไรก็เกิดทั้งนั้นล่ะ เราไม่เอาของชั่วมาปลูกต้องเอาศีลมาปลูก เมื่อมีศีลแล้วธรรมก็เกิดให้ผล ผลศีลนั่นคือธรรม ธรรมนั่นคืออะไรคือความสุข เราปลูกพื้นดินนั่นศรัทธาสัตว์คือความจริง เป็นพื้นดิน เราปลูกลงไปน่ะเราก็พยายามปฏิบัติ วิริยะคือความเพียรเพียรพยายามรักษา ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันดีน้ำลดให้ดี ถ้าเราปลูกต้นไม้ก็ดี เมื่อมันต้นให้บริบูรณ์แล้วคอยที่จะรับเอาผลนะดิ ผลก็คือปัญญานั่น เราขาดความมั่นใจแล้ว สัตว์คือความจริง สัจจะคือความจริงใจระลึกไหว้สังฆคุณ ทำใจเป็นใจบุญกราบไหว้คุณทุกเวลา อะไรมีคุณแก่เรากับพระแก้วสององค์ไหว้ทุกเวลา เราปีละหนก็ไม่ได้มีเวลาระลึกไหว้ ไปไหว้แต่ความเสียหายไหว้ปีศาจ ทำหอทำโฮงไว้ไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ บัดเจ้าพ่อแม่ผู้เลี้ยงมาแล้วไม่ไหว้ไม่ยกขึ้น ไปยกผีมาเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เหมือนเราตาบอดหูหนวกเนี่ย เราตาดีหูดีเขาไปไหว้ดอกผีนะ ถ้าพ่อแม่เขาพ่อแม่ของเราว่าเป็นผีนะนี่จะมาอยู่กับเจ้า แต่ก่อนเขาเคยเป็นพ่อแม่เจ้าที่นี้ก็ได้มาเกิดเป็นผี อย่างนั้นเราก็ควรจะยกไหว้ อันนี้จะผีอะไรต่อผีอะไรไปเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิ พวกนี้บ้านั้นไม่รู้เรื่อง บ้าอะไรบ้าอยากรวย บ้าว่าเขาจะมาป้องกันเจ็บตายให้ได้ สิ่งเหล่านี้ป้องกันเจ็บตายไม่ได้หรอกพระพุทธเจ้าตัดแล้วว่าเป็นของ วุ่นอยู่ในโลกไม่ใช่ของป้องกันตาย ที่ฉะนั้นท่านจึงหาทางหนีจากตาย ท่านพ้นทางหนีจากตายแล้วก็คือพระนิพพาน เกิดมาบ่อดบ่อยาก ท่านมือนี้ ทดแทนหนี้สิน ค่าน้ำนมและข้าวป้อน ของปู่ย่าตายาย พระแก้วสององค์ ผู้รักษาชีวิต คิดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ผ้ามั่งผ้ามี ผ้าอยู่เย็นเป็นสุข ลูกๆหลานๆได้ท่านมือนี้ เกิดอยู่ถิ่นฐานบ้านใด เมืองใดก็ดี บ่อดบ่อยาก สนุกกินสนุกทาน ได้ลูกได้หลาน ผู้ดีมีปัญญา เหมือนพระนาคเกษม พญาเมริน มีปัญญา กว่ามนุษย์ทั้งหลาย ขอได้พบ พระเจ้าทั้งห้าพระองค์ พระเจ้าไก่ พระเจ้าเห็น พระเจ้าเต่า พระเจ้าโค พระเจ้าคน ทั้งห้าพระองค์นี้ เกิดชาติใดๆได้พบได้เห็น ได้ยินได้ฟัง ได้ลูกได้หลาน เป็นนักปราชญ์อาจารย์ ว่าง่ายสอนง่าย ด้วยอำนาจวาสนา เกิดมาบ่อึดบ่อยาก สนุกกินสนุกทาน ทานเอาดิบเอาดี ทานเอาหั่งเอามี ใช้หนี้ใช้สิน พระแก้วสององค์ ผู้รักษาชีวิต ผู้คิดเลี้ยงมา แต่วันก่อเกิด เชื่อแล้ว เป็นแก้วศักดิ์สิทธิ์ เชื่อตลอดชีวิต สาธุ